คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้จะบอกว่า แตกอีกแล้วนะครับสุดยอดมากหวยอาจารย์ดุ่ยแล้วก็บอกลาภด้วยตัวเลขนะครับไปดูย้อนหลังกันแป๊บนึงครับผม70กับ09ก็ไปชนกับอาจารย์ดุ่ยนะครับผมตัวต่อไป07นะครับ07ตัวต่อไปนะครับนั่นแหละครับผมสุดยอดทั้งคู่เลยนะครับของอาจารย์ดุ่ยก็ให้07มานะครับก็ออก70ส่วนบอกลาภตัวเลขก็ให้70มาตรงๆเลยนะครับผม ใครถูกกันบ้างก็คอมเมนต์ดูนะครับคอมเมนต์นะครับผมว่า มีใครถูกตัวไหนบ้างนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องลุงป๊อบการันตีกันไว้นะครับผมมีเลขเด็ดอะไรจะรีบมาแชร์ให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ